ฮอดเดือนหนึ่งยังคันยังบ่คิดฮอดบ้าน อยู่ฮอดสองเดือนสามเดือนอยู่ไปเรื่อยๆ
ปีหนึ่งเลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทำงานอยู่พุ่นฝากเงินไม่เทือนบาทนี่หักบันหยังเนาะ
ปีหนึ่ง กลับมาบัดนี้เปิดร้านเลย
เพื่อมาวันนี้เพิ่นตายยังเนาะเป็นเอกเลย
ช่างเว่าแท้อันนี้เว้ยเมื่อก่อนเลยไปปะก่อนว่าไปที่แสดงเลยตังค์บ่เอามานี่ข่อยนี่
โอ้ย เออกลับป้ากันเลยกลับกันเลยเออโอ้ย
ไปจับข่อยเมื่อ ว่าไปที่แสดงก่อนจะเมื่อปะก่อนเลย
เออ
เอาสบายดีบาทนี้
อ่าสบายดีสบายดี
เออตั้งใจเด้อ
สบายดี
เจ้าแขนเนี่ย
อ่า
บ่บ่บ่ก่อนจะเมื่อปะเลยว่าไปที่
อ่ะกราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิร์ดสุขุสู่คนเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับตู้เด่นอีกแล้วช่วงค่ำๆพี่น้องเลยเนาะมากับอ่าเป็นไผบ่ได้ตู้ซิดคือเก่า <laughs> มากับตู้ซิดช่วงแรงๆกะมาหาอยู่พี่เลยพี่น้องเลยทั้งเฮือนของน้องมะนาว หรือว่าน้องเต้าเนาะอ่ะพี่น้องเลยตัดมาบัดนี้ ก็สิขึ้นไปถามเพิ่นว่าเราก็บ่เข้าใจเนาะยังบ่รู้รายละเอียดเพราะว่าบ่ค่อยได้ลงมาหาเพิ่นมาแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็ค่ำเลยมาแต่ละมื้อนี่ก็ค่ำมืดบ่ได้ลงมาหาน้องเพิ่นก็มื้อนี้ก็เลยว่ามาแต่เว็นแหน่กับตุสิทธิ์เนาะก็สิขึ้นไปถามเพิ่นว่าเป็นจั่งใดมาเยี่ยมมายามเพิ่นก่อนหลังจากค่าเพิ่นอ่าล่ามโซ่นี่ หรือว่าใส่โซ่นี่เรายังบ่ทันได้มาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะ อ่ะพี่น้องไปเบิ่งกันเลย
ที่อยู่นี่แหละพี่น้อยเนาะ
โดย โดยสบายดี
สบายดีลูก
ตุซิดโดยไป
อ้าวป้าบอกไม่นี่ยังบ่ได้แกะเลยนะ
แล้วแล้วบ่ ยังยังบ่ได้แก้อาบน้ำแล้วก็ใส่เลยมันหนาว <laughs> อาบเลย
จะอาบน้ำแล้วบ่เลย โอ้อืมอืมอืม
อาบเรียบร้อย มาคุณแรกอาบแล้วนิดนึงแล้วก็พักผ่อนนิดนึง
เดี๋ยวสิถามเรียกทันทีมอบให้กูเด่นจัดการนี่ฮอดใส่เลยตุ
อ่ามีก้อนอิฐเนาะ
อิดบล็อก
แล้วก็อิฐบล็อกแล้วก็ไม้48นี่นะ
อิดบล็อกนี่เจ้าว่าเบิดประมาณจะก้อนนะ
ประมาณเพื่อมันแตกมันเพก็ประมาณสองร้อยประมาณสองร้อยปลายสองร้อยสิบซาวก้อนนี่แหละ
เพื่อบ่
เพื่อ แต่ว่าปกติแม่นเพื่อเพื่อมันแตกอย่ามันแตกมันหยังอะนะเพื่อเขาก่อทางในอีหยัง
เพื่อ ความยาวใส่ตัวความยาวความกว้าง
ยาวนี่
ของห้องน้ำ
สองเมตร
ยาวสองเมตร
โดยแล้วก็กว้างนี่สองเมตรห้าสิบ
อ่า
โดยแล้วก็เขาก่อขันอ่างห้าสิบเซนให้มันเหลือ
โดย
สองเมตร ความกว้างความยาวก็ให้มันเหลืออยู่ทางหน้านำนิดนึง
อืม แต่อันนี้ อันนี้จะไล่ถึงก่อนทางในหรือบ่
อันแม่นไล่เฉพาะไล่ทางในนะโดยแม่นแม่นแม่น
ก่อน ก่ออ้างบ่ อ่า
ไล่ทางในแล้วก็
บ่ตู้อ้างนี่คำเฮาบ่ติดกะโหลนี่มันบ่เปื้อนบ่
บ่เปื้อนในเฮือนนี่ก็ยังบ่ได้ติดกะโหลเดะ
อ๋อเฮ็ดแบบคัดมันเอาบ่
แม่นเราคัดมันเอาก็แล้ว
อืม อื
เราคัดมันเอามันก็บ่รั่วดอกบ่เปื้อนดอก
ม อ๋อ โอเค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 เข้าใจเข้าใจดินบล็อกสิประมาณสองร้อยกับ
โดย เพื่อมันแตกอะนะ
สิบบ่
อ่า10 ก็ได้ 20ก็ได้อะเพื่อมันแตก
หรือว่าซาว สองร้อยซาวเนาะ
อ่าโดยประมาณนั้น
สองร้อยซาวก้อน ปูนเด้ กินได้หรือบ่
ประมาณ ปูนนี่ สิบสอบสิบปลายสอบไปสิบเอ็ดสิบสอง
ปูนนะบ่
แม่น
รวมทั้งเทพื้น
แม่น
เพราะว่าเขามีแต่ก่อชื่อเด้
แม่นแม่น
อาจจะบ่ได้อ่าโบกครับบ่มี
โดย
งบงบได้แต่ซ้ำนั้น
งบส่ำนั้นเนาะ
ถ้าแม่นถ้าว่ามีต่อเขาก็จึงเฮ็ดต่อ
โดย
แต่ว่าเขาสิเอางบต่อกอขึ้นก่อนซื่อเนาะ
โดยไผมีก็
เชิมเข้ามาเนาะ
อ่าเสริมเข้ามาบ่เป็น
อ่า มีแต่งบใส่ตะตะตอกประตูแล้วก็แล้วนะเฮานะช่องหลอกช่องลม
โดย โดย
อ่าใส่หลังคาให้
แม่น
สังกะสีก็ว่าจักแผ่นดู
ประมาณแปดแผ่น
แปดแผ่น
โดยแปดแผ่นสังกะสีแปดแผ่น
อืม โดยโดยอ่าประมาณนั้นเนาะ
โดย
อ่าหรือว่าผู้ใดอยากเอามาเสริมต่อก็เอาแล้วเลยเสริมก็เสริมหรือว่าอยากเสริมตอนนั้นเฮ็ดก็เสริมเลยเนาะ
โดย
ไป
เสริมตอนเราเฮ็ดยังดี มันจังแล้วบัดเดียวไปเลย
แมน
โดย
อันนี้ก็คุยกันกับผู้เด่นอยู่ลุ่ม
เนาะ โดย
ไม่มีแต่สิขึ้นไปนั่งลิ้นน้ำน้อง
ยัง
มะนาวเนาะ
ยังบ่ทันมาเยี่ยมจักเทื่อบ่
ยัง
ยังคือกันนี่ก็
เอามาเลย
บ่
แต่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 อันใส่คืนน่ะนะ
แม่นยังบ่ทันได้มาเดะ
เอ อเนาะ
โดย
เออเฮ็ดอะไรซะเนาะ
ไปขึ้นจ้ะ
เอากะไป
ไปโดย
ให้กำลังใจอ่าเอาลองให้เนาะมารถจะซื้อใหม่บ่ตู้นี่
แม่นรถโอ้ยรถเอื้อยเด้นี่
อ่าที่ว่ารถเจ้านะ
รถเอื้อยรถเอื้อย
เอ
รถพี่สาวเนาะ
อ ไอ้เจ๊จะเบาบ่นะ
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
โอ
เอาแล้วบ่เอาแล้วเว้ยเขาเจ้ายืมเด้
้ เออยืมได้ไปเลยบ่
ไปเลย <laughs> บ่ฮู้สิไปหาทางใดข่อยย้านแต่ตกหัวกันไดแน่ข่อยยามขึ้นนะ
บ่ตกดอกด้วย
บ่ตกบ่
คันบ่เมาน่ะบ่ตกคันเมาเนี่ยบ่แน่
เอิ้นก็เว้าเว้าบ่แน่เนาะ
แม่นโอ้ยืนผ่าเลย
ข่อยไปได้ตัวเอ้ย
ยืนผ่าแล้วข้างในโหเนาะอ่าสบายดีเด้อเด้อแม่น้องก้าวเด้อ
เออสบายดี
กินข้าวกินน้ำเลยบ่ข้าวแดงนี่
นะกินแต่เว้นบ่
เออ
แรงขึ้นได้กิน
อ่า
หมอกจับ
นั่งดินก่อนกับเพิ่น
เนาะ
ดินกับเพิ่นก่อนจะได้จังเข้าไปหานางเอก เออ
ให้นางเอก
แล้วจะขับไปลินน้ำนางเอกเขาอ่าทำกันก่อนอ่าขับไปลินน้ำน้องสาวข่อยแล้วเนาะอันคือว่าน้องเพิ่นมาน้องเพิ่นมาต่อบัตรบ่อน
น้องมาบ่มีงานตกฮะบกงานบ่มีงานเฮ็ดแต่มาสิก่อน
หรือว่า อ๋อ มาต่างซอยแม่
จ้อยจักสิไปมื้อใดแล้ว
บัตรก็มีอยู่บ่นะ
นี่
อ๋อ
เขาบ่มีงานก็มีงานแต่มื้อมีมื้อใดไปมื้อนั้น
อืมโดยโดย
บอกว่ามาอยู่นำแม่นะดูมันสิพอสิไล่มาเบิ่งเอื้อยนำแม่อยากอยู่
อืม อ่า
อยู่ก็บ่มีเงินมีคำ
อืมเนาะตกงานเนาะสร้างเป็นแท้เนาะอยู่พุ่นก็อึดงานเฮ็ดอะไรบัดนี่กะตุคำมาอยู่บ่มื้อนี้
มาแต่เช้า.
เราเลงยังบ่ได้มาบ่
เลิกเล่นยังว่าเนาะ
สลายเพิ่นยังมาตอนเช้าเนาะสิมาแต่เช้าด้วยนะ
เช้า แม่ก็ตอนเช้ากับตอนแรงมา
เออ
เอามาเล่นก็เล่นดีได้เราน่ะ
เออ
แรง
เออ
เล่นจนจากมืดพุ่นได้
มืดแล้วเนาะ
เรามาน่ะเอ้าบัดแจ้งก็แจ้งจะมืดชุ่มพูน
เอาแต่หกโมงบ่
โอ้ยเฮายังบ่ได้ลุกแต่มานอนแล้วมาก่อนแล้วล่ะนะเออมื้อนี้ยังบ่เห็นเนาะแต่แรงเนาะใส่เพิ่นบ่มาแล้วมื้อแรงนี่
เห็นบ่มาไว้ได้
อ่าคือว่าลมกับผู้ใหญ่อยู่ว่าสิเอาดินบล็อกมาให้วันอาทิตย์เพิ่นว่าสิส่งเงินมาให้วันอาทิตย์เอาก็สิเอาดินบล็อกเข้ามาบัดดินบล็อกกับปูนคันว่ามันงบเฮาหลายกันเนาะ
โดย
บ่บ่ปูนบ่ได้ยำแข็ง
บัดบัดเฮ็ดแล้วจั่ง
ลืม ลืมลืมเอาสังกะสีก่อน
สังกะสีไม้สี่แปด
สังกะสีกับไม้
แม่น
กับดินบล็อก อ่าแล้วแล้วก็ท่อเด้เนาะ
ท่อ
ท่อของยิดเด้ใช่เนาะท่อของวิทย์ก็จักเท่าไรก็ค่อยชื่อตอนนะท่อหนึ่งสองแสนบ่ท่อมันน่ะท่อมันมนๆนั่น
ท่อ เม็ดหนึ่งแล้วบ่
แม่มนมนๆน่ะแหล้ว
มันมีอันน้อยใหญ่เดะเนาะ
แม่นบ่
แม่น
น้อยใหญ่บ่
ใหญ่ใหญ่ส่ำบ่เรือนอัน
อันใหญ่ทำเพื่อนน้องนุ่นน่ะ
ส่ำ เรือนน้องนุ่นเนาะ
อ่าเพื่อนน้องนุ่นน่ะแหล้วก็ชื่ออยู่เพื่อนน้องนุ่นนั่นแหล้ว
อืมโดย เม็ดหนึ่ง
ทำชื่อบ่ผิดนั่นอันละสองแสนอ่ามือนั่นไปลิ้นอีกบ่นะมือนะ
ไปแล้ว
ไปแต่เช้าที่ไปหาข่อยแต่เช้า
เอ้าลุกหนึ่งเข่าแม่กำลังข้างเขาเขาข้างแรกไปนั่งพิงไพ่เอื้อนใกล้เอื้อนไปแถววัดนี่
เอ อ
อา
ไปพิงไพ่ก่อนเหมือนลุกมากกันหนาไว้ช่วยผมไม่วีนะไปนั่งพิงไพ่ก่อนเหมือนนะ
ไปลิ้นเฮือนข่อย
นั่งหน่อยหนึ่งก็ชักว่าชักเจ้าขึ้นมานี่ก็ไปกันเด้อผนไปใช้บัดนี้ว่ะไปดิ้นผนน่ะแต่ก็แม่ก็บ่ได้นำแล้วข้างเขาชุกก่อนสิไปว่ะน้องก็ยังบ่ตื่นเด้
ครับ คำคือบ่บอกว่าไปลิ้นเฮือนข่อยโลดเนาะ
บ่บอกได้
คันบอกไปลิ้นเฮือนข่อยก็บ่เป็นหยังแล้วเนาะ
นี่ตื่นมาแล้วไปก็เริ่มจักสิไปทางไหนวะ
มาบัดนี้เพิ่นมาคือว่าสับกึมกับพามา มาบอกว่าสิพาไปตลาดอยู่
พาไปตลาด พาไปตลาดเพิ่นมาแต่ตลาดแล้วไปหาเขียดน้องเพิ่น
หาเครียด หาเครียดอ่าหาเครียด
ไปหาเขียดมาแล้วบัด
สับกึมกับมาชง
มามาชมมากินตามหุ
อ่า
วิ่งอยู่เพื่อนนะกินแล้วบัดค่ำมาบัดแล่นเพื่อนมาจิตกับช่องเทื่อเพื่อนชาวคอนนะบางห้านค้ากับช่องเทื่อช่องเทื่อไปอ่ะบ่ได้ได้วัน
อ่าอ่า
อืม
ฉินน้อยได้หมดล่ะ
อ่
อื
รับน้อย อั
า
ม
นรับน้อยเพลงเพลงน้อยหรือว่ารับไป
วันชินอีก
เออ
วันศีลเนี่ยอยากอยากไปหลิ้นเนาะ
แต่น้องเช้า เมเห็นได้วันฉินใช่บ่ลามสูงนะเมย์กลางคืนเขาบ่ได้ไปหาเจ้าแล้วเขาจะเข้าหาว่ะ
อืมผู้น้องก็ให้ล่ามบัดนี้
อืมตัวน้องว่าเฮ็ดบ่แม่ตัวใหญ่เต็งเฮ็ดบ่วะเอาเฮ็ดก็เฮ็ดพุ่นก็ <laughs> ให้น้องใช้ว่าน้องผู้คนไปน่ะ
โอ้
เพิ่นบ่ได้ให้บ่
บ่ได้ให้ใช่ก็ใช่แล้วขัดยันกูไปกับเพิ่นว่าเดี๋ยวเต็งบ่จัก
อ่
อ๋อ
คมหาน้องว่ะ
า
คือนำแม่นี่แหละแม่ไปนำตัวก็บ่มาว่ะ
อ่า
ถ้าเต็งไปตัวจงมาเต็งว่ะ
อืมคันว่าแม่นั่นไปนะบ่อยากตีงโลดน่ะ
อืม
บ่มาเลย
เนาะ บ่ถือกับแม่ซะว่าซั่นซะ
อืมแม่ไปนำแล้วนั่งกี่นั่งเพื่อนจากวัดตามที่เทื่อมาแต่แต่ละสะกึมมาชงกันมากินนั่นตามกระปุ่นเนี่ยมาชงแล้วก็ไปอีก มีแต่ไปก็ไปบ่ไรเนาะเออ แบบนี้วะ
คันว่าน้องเนี่ยพังควมแน่น้องผู้สาวนะเนาะ
นี่ น้อง
น้องผัด เขาบัดเด็กน้อย
น้อง
เขาบัดข้านน้ำข้านน้ำข้านไรเนาะบอกคือแม่
ข้าได้ เจ้าสิไปไปแล้วแม่ว่าเฮาบ่ได้ไล่เจ้าได้ว่าดอกเห็นมึงก็ว่า
อืม
อีกอย่างก็เด้อกะ
เฮาขี้คร้านได้มันว่ะ
อันนี้กับบุติไพ่พี่น้อง ทุกคนเลยเนาะตัวเด่น
โดย
เพื่อเขาเป็นแฉเป็นชาวเขาก็สิอาย
แม่น
เนาะบุติ
เดี๋ยวไปยืนอยู่หันกลางทางหันมาเลยแม่นางมาเอานะแม่บ่มารถเต่ามาดอกกันโตสิมาว่ะจงไหนติงเมื่อป้าโตได้นี่ว่ะ
อ่า ผู้น้องน่ะติ
อืม
เออ
เดี๋ยวยางว่าไปจะเมื่อจะเมื่อเพิ่นว่ะ
เดี๋ยวเขาก็ บ่บ่ไล่บ่นำแล้วบางคนก็เป็นแฉเป็นชาวเป็นผู้บ่าวผู้แพ้เขาก็
อายเด้
อายเนาะเว่ากันตรงๆซะเออเขาก็ต้องอายแน่
แม่บ่จักอายแม่เนาะลูกบ่มา
แม่นแหล้ว แม่นแม่นอา
แม่นี่โอ้เป็นห่วงเนาะ
แม่เป็นห่วงเนาะ
มันดูว่าโอ๊ยไปไปรถแม่ว่ะ
เอ อเวรกรรมอิหยังอันนี้เนาะอืม
เออเจ้าก็บอกแล้วโอ้ยว่ะ
หยุดบาสิปลดอีกอยู่บ่บัดนี้
พักมึงเหมือนจิบ้าจิปลดมานี่บัดเลือดผีตายมาใกล้เนาะ
โอ
เอ้ อ ให้วิทย์ก่อนเนาะ
เนาะ
เออ มีเฮือนดีบ่
นี่แหละเนาะ
มีเรือนดี
เอ
เดินเขาลงใกล้ๆนี่
อมีเฮือนดีเฮือนคนตายนะเนาะย่านไปย่านเนาะ
หัวไปนะ
ย่านไปที่
ไปทางอื่นเราบัดบ่กล้าไปนำบาดนี้
อ่
ไปไปเห็นคน
มัน
า
ลายมาเฮาบ่กล้าฮะเนาะเนาะ
อา
อ่
แม่น
ว่ามาเลยไปอีกมาเลยไปอีกไปเอาเรื่อยมามัวว่าล้อว่า
า อื ม
อา
ใช่บ่ได้ว่า
พอพอวันที่เก้าเนาะเขาจึงสิได้พาไปต่อยาอีกไปหาหมออีกอะมื้อนี้ก็วันที่หกอีกสามมื้อ
29สิฮอดเรานี่บ่
สักว่าสิมา มื้อมื้อไรสักเพิ่นทิมพี
มื้ออื่นก็ไปถีบให้วันเสาร์อะ
มื้ออื่นบ่มื้ออื่นไปทิมแล้วก็จังปลดให้เพิ่นน้องเบิ่งเนาะอ่า
ชวนน้องไปก็ว่าเฮาบ่ได้ไปได้แม่ผู้ว่าเฮาอายคนได้เพิ่นนำบ่ปีประชาติผู้ว่าผู้น้องชายก็เฮาขี้คร้านได้แม่ไปนำบัดไปเห็นได้บัดดีชนะน้องว่า
อ่า
อ๋อ
บ่นำเฮ็ดจะได้จะหำว่ะ
และ โทรทัศน์โทรทัศน์ก็มีคือบ่นอนเบิ่งโทรทัศน์นี่เนาะ
เบิ่งเมื่อยเบิ่งแล้วเบิ่งแทนยังโชดอยู่ซั่นน่ะว่าใจเนาะซาเฮาวะ
บ่แล้ว
นั่นน่ะวะ
ว่าอันคันว่าได้โพสต์โชว์หั้นนะโทรทัศน์ก็มีก็เบิ่งโทรทัศน์บ่ไปไสก็ใครอยู่เด้
คือว่าแม่คันว่าอยากไปบ่ได้เป็นห่วงหยังนะแต่ละไผเนี่ยน้ำถงไผเนี่ยยังบ่ชนถิ่มถงให้ละไผไปเลยว่าบ่อยากไป
อื
อื
ม
ว่าได้สร้างเป็นแบบนี้ก็แบบนึง
ม อาสร้างเป็นดีเนาะ
บ่เป็นห่วงหยังนะ ญาติเอาเชือกก็ถิ่มเชือกให้ไปเนาะเอาญาตินั่นญาตินี่นะไม่เป็นห่วงหยังนะ
อืม มาเป็นบาทเนาะยันมาเป็นกัมเลย
แม่นนะ
มาเป็นกัมคือลมไปเลยบาทจากปึ๊บมาเลยก็
อืม
บ่จักทีบสิดา
สั่นแบบนี้เนาะแบบนี้มันสิไปโตมีทั้งกันคือเฮาก็อยากตายเขาแล้วเนาะ
อ่า อ่า อ่
โอ้
ตกไปก็จักสิเป็นแบบไร
า
แต่เว้าขออนุญาตนำเนาะ เมาสิตายเราก็ยังบ่โหลดเดะเรือนนี่
อ่า
ย้านเดะ
เออเคยนึกแต่กลางคืนเนาะยังกล้าไปนะมันน้อยมันแน่หัวอะไรสิย่างไปกลาง
นี่สิครับ ชีวิต
เนาะ
คืน
12โมงแล่นไปเพลงเพลิงไปแล้ว
เนาะเฮานี่โว้ย
เฮาสิไปช้าง
บ่ญาติคนกับผีแล้วญาติแล้วข่อย
มืดมืดเนาะ
เออ โอ้ ย้านคือกันแหละ
เออตัวเด่นกล้าอยู่บ่จ้ะ
บ่
แต่แต่ยังน้อยคือไปก้านไปจีนอยู่สาไปก้านกับไปกับหมู่หลายคนติ
แต่ขี่รถ ไปกับหมู่เออ
หรือว่าเขาไปก้านไปยังไงเนาะ
แม่น
นี่ผู้เดียวได้นี่เนาะ
แต่ขี่รถจักรนี่ยังบ่กล้าเดะ
เดียว
เราขี่รถจักรไปตามทางไปนี่ ลัดไปนี่ยังบ่กล้า
เขาต้อง บ่ปัวก็ต้องแบบ อยู่กับแพทย์กับหมอแบบจริงจังน้องมะนาวนี่ดูจนแบบว่ารับ เดือนสามเดือน
แต่เพิ่นว่า
คิดว่าคิดฮอด คิดฮอดคิดฮอดคิดว่าไปคิดฮอดกับย่าได้จนเท่าหมอบอกว่า หมอบอกว่า เออมาได้เช่าได้ อาการเพิ่นดีจังมานะ
แม่น
เอาน้องเพิ่นบอกเช้าน้องเช้าเพิ่นบอกมึงไปมึงไปเลยมึงอย่ามาเลยสองเดือนสามเดือน
เออ เออ
มากูบ่มาแล้วบัดนี้
บ่เซาสามเดือนก็ห้าเดือนหกเดือนไปแบบนั้นแหละ
เออ เออ เอาแค่นี้มีบอลนั่นคือว่าพี่พี่จีน่านี่ครับเพิ่นดีเพิ่นให้อยู่กันโอ้ต่างปัวตัวเองร้อยหนึ่งก็เอาเพิ่นให้ล้างถ้วยล้างบวงปัดเฮือนสำนั้นได้เนาะเวียกที่
แม่น
เฮาเฮ็ดอ่าอยู่จนผู้ใดผู้ใดคิดฮอดก็ไปหาถ้าไปคิดฮอดก็ใกล้ๆหนึงแม่คิดฮอดอันน้องคิดฮอดก็มันบ่ได้ไกลโทรหาโทรโทรก็ได้โทรศัพท์ก็มีนี่
บ่ได้ไกลเนาะ
เป็นอะไรมื้อนี้ทั้งคือน้องที่ว่าว่าได้ก็ยาได้บ่คิดฮอดอย่าคันเฮาบ่พามานี่ ขึ้นอยู่กับเฮานี่เฮาบ่พามานี่เฮาบ่พาไปนี่เพิ่นบ่ฮู้ทางไป
แม่น บ่รู้แท้ไปพู้น
เออ เออ
นี่จักที่ใดมาแม่มีแต่ไปก็ไปเจ้
เออ
จักเพิ่นเฮ็ดได้บัดนี้
ไปคือคันได้มีโอกาสอีกบาดนี้แหละบ่ต้องติงจนเศร้าก่อนดูว่าเดือนหรือว่าสองเดือนสามเดือนหรือว่าห้าเดือนคือตัวเด่นเว้านี่ ผู้ใดที่ว่า
แต่ว่าเว้า
โอ้ยคิดฮอดเด้มาบ้านมาให้มาพามาก่อนบ่ต้องมา ดูก่อนให้น้องคนเศร้าก่อนเนาะ
แม่น
มาเอาแบบนั้นก่อนเพราะว่าโอกาสนั้นมันบ่มีมาเรื่อยๆเด้โอกาสนี้เนาะ
โดย
เอาแบบนั้นก่อนเฮาอ่ะ
เพิ่นว่า อีผู้น้องสาวว่ามึงไปมึงจะมาจักเทื่อแล้วเต้าเอ้ย
อ่าน้อง
อา
ยังจักเนาะ
บ่มากูไปบ่นี่กูบ่มากัน
เออเพอเพอๆไปพุ่นรถได้ฮอดผัวฮอดหยังรถ
อย่าลืมฮอดบ้าน
ลืมฮอดบ้านเป็นคนดีเลยเลย
แม่น
เพิ่นว่าว่าไปพุ่นมึงไปได้จ้ะเต้าอ๋อไปเพิ่นก็พาไปเที่ยวไปหันไปนี่ไปงะ
มันเลิศ ฮะ
ได้ทั้งไปเที่ยว
เฮือนขึ้นเฮือนนั่น
ไปได้สมมุติว่างานเออ
ได้ขึ้นหอกขึ้นเฮือนก็ไปนำเพิ่นพุ่น
งานขึ้นเฮือนงานดองงานแต่งเงินเจ้ากึมเมจิน่ากับพาไป
พาไปอีก
คือเจ้ากึมนี่เพิ่นสิไปอยู่สมมุติว่าไปอยู่ในระยะหนึ่งเนาะทิศสองทิศก็ว่าเออโอเคเพิ่นอยู่ในเมจิน่าเพิ่นพังเลยก็เจ้ากึมก็กลับมาเลยก็ให้เพิ่นอยู่กับเมจิน่าหั่น
โดย
ต่างว่าทำงอกทำงานไปเลยแต่ก็รักษาอยู่หันเลยแต่
อ๋อ เงินก็ได้ ไปเที่ยวก็ได้ไปเนาะ
อ่า อ่า
ได้ทุกอย่าง โอ๊ย ไปอยู่พู้นแหละเรา
เพิ่นก็ เพิ่นดีเนาะเมจิน่าก็มันคันว่ามันห่วงก็ไปจอบเอาคือว่าหั่นแหละ
เออเพิ่นดี
ที่นี่แหละเพิ่นบอกแม่ไปแม่ไปเจาะบริษัท
โดย
ไป
เพิ่นบอกไปแม่ไปเจาะบริษัท
เออ
อ๋อ
เจาะแม่นละมาหรือไม่ได้
เออเออมาแล้วมาแล้วข้อยเอามาชงแล้วข่อยไปแล้วข่อยก็มาชง
เป็นที่ได้เพิ่นมัน
อ่าเพิ่นเพิ่นยังให้ไปเจาะเบิ่งน้องน้องซาอืมไปกับที่แล้วเรา
อ๋อ
ยืนแข่งที่แล้วเราน่ะถามหัวครับแม่นแม่นแล้วสิไปคือเพิ่นไปไปไปเดี๋ยวเขาผลิตน้ำเพิ่นว่าอะไรกันได้ยินเสียงหัว
เออ ไป เนาะ เออ โอ
เออ
นี่คือหัวใช่ไหม
้
อ่าแม่เข้าไปน้ำบ่
เออแม่ก็
อ่าบ่เห็นบาทนี่
เออ
เอ
ไปอยู่มุมใดเลย
อทางพี่บ่
โอ้
นี่เส้นทางนี้เลยบาทนี่เนาะ
เป็นสองมือได้อีกโทรศัพท์
ได้โทรศัพท์
แม่น
ไผซื้อให้
พ่อใหญ่ใจดี
โอ้เอาดีดีเบิ่งสิเมียบให้ยันจะเน็ตบ่เป็น
ใช่มันเป็น
เออเอาเอาเอาผู้ใหญ่ใจะดีซื้อโทรศัพท์ให้
แม่น
ก็ดีเลย
โอ้
ดิ้นโทรศัพท์อยู่เฮือนอยู่ชานดิ้นเป็นอยู่บ่เลย
เนาะ
เป็น
อืม
เป็นตั้งเพศตั้งลายพู้น
อ่าเป็นบ่บ่เป็นก็ให้ ตั้งให้เจ้าคือมตั้งก็เป็น
คนเรียนจบเลยสิไปบ่เป็น
เจ้าตั้งก็เป็นบ่
เรียนจบแล้วสิดอก
เอาเห็นจบเลย
เรียนต่ออีก
เจออีกแล้วบ่
เรียนเป็นทหารบัดนี้
คำมากับเบิ่งหนังบ่
บางดังมันทำบ่ม่วนมันแข่งอีกนะ
บ่มัวน้ำแข็ง
บ่ม่วน
อ้ายเว้าอยู่อย่าไปอย่าไปลายอ้ายเว้าอยู่
ไปอีหลีนะหมู่
มามือไปหาอ้ายเมื่อนั้นแล้วก็ไปหาเขียดหากบบ่
แม่น
แล้วก็มากินตำฮง
ตำหุ่ง
แต่ก็ค่ำเลยยังจะไปอีกอยู่
แกงหน่อไม้เด้ออันหน่อไม้ใหม่ชื่อว่าแกงแน่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งป้าไอ้ายถามนี่ค่ำเลยคืออยากไปอีก
หน่อไม้ชื่อมาให้กินเด้อ
อ่ะ
เอาให้
อย่าถามไม่อยากตอบเลย
จะบ่อยากตอบเนาะ
อยากเปลี่ยนไปทั้งไม่มาได้เออ
เวียนเนาะ
ถามยังไง
ไอ้ถามว่าคำมาเลยคืออยากไปอีกอะนะคำเลยบ่ให้ไปตอนเว้นจะอยากไปดินจะอยากไป ไปหาอ้ายก็ไปเพื่อนไอเด่นก็ไปรินน้ำหมูเจ้านะมิกกี้นะแต่คำชื่อแต่ก็มาแล้วเนาะแต่ก็พอแล้วเนาะ
อืม เออค่ำแล้วก็มาเออ
อาบน้ำอาบในแล้วเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วให้แม่แล้ววะเจ้าก็ไง
แต่บุญน่าจะแจ้งก็
อ่า
มันอยากมาให้ได้มวนเนาะ
ฮ่า
อ่าน่ะไปบ่มีอยากมาเนาะ
ไปบุญเดือนแจ้ง
อืม
คันได้ไปแล้วบ่อยากมาเนาะ
ว่าอ้ายถามเลยมิแต่เบี้ยนไปทั้งไม่เลย
เออ
เจ้า เออมืออีกสองมือเพิ่นสิซื้อโทรศัพท์ให้
แม่น
เอ
ใส่ดอกเขียวบัดใส่คือเจ้านี่
อ ใส่ดอกแก้วอีกบาทนี่
ใส่ดอกแก้ว
ใส่เขียว
เอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
เจ้าเจ้าว่าจะเอาหยังมาให้นะ
เอาปลา
ไปอีกเด้
เอาเจ้าว่าเจ้าอยากกินปลาตอนน่ะ
ไปกินปลาต้มกินต้องสดนอน
อ่าปลาได้หัก
ผักบัวผักหอมชื่อมาอยู่บ่
ไปเลยนะเนาะชื่อมาให้กะบ่อยู่เฮือนบ่จัก
ผักบัวผักหอมไปจ้ะ
ชื่อก็ให้ชื่อผักบัวผักหอมนำบ่
ยังอยู่รุมบ่ปลานะ
บ่แล้วมือหน้าคนเนี้ย
ปลานะอยู่รุมบ่เหรอ
ปลายังบ่ได้ชื่อมาวันนี้นั่น
มือใหม่ก่อน
มือใหม่ก่อน อยากกินนะ
มีกินแล้ว
อยากกินว่าบ่ได้อยากไปบ่บัดนี้
บ่
<laughs> บ่ได้คาอะไรแข่งกันก็บ่เลยเออโอ้ย
คันคาในแข้งนี่ก็บ่บ่อยากไปแหล้วเนาะ
ช่างเลยเนาะว่าได้บอกว่าจะไปเด้อจะไปเด้อเออบัดแล้วบัดแจ๊ดอีก เอ้ยวันที่เช้าเก้านี่สิพาไปห้องหมอเด้อ
แม่นไปไปบ่
ไปกวด แมนสิพาไปคำหมอให้นอนพุ่นก็เลยนอนแบบเก่า นอนบ่
ถ้าจะเอาชิชาไปไปที่ใดนะ
ไปกะ เพิ่นกะให้กลับมาก่อนได้จังไปอีกเพิ่นว่ากลับมากินยาอยู่เฮือน
ไปนะ
น้องสาแล้ว
อืม
ซักยาเข็มหนึ่งแล้วก็เอายากินให้
เป็นเดมแห้งอยู่แล้วนะ
ที่แล้ว เอื้อ
พอเห็นอยู่หรอก
สิว่าเห็นอยู่ไส
พอมันตีได้เลยนะ
อ่า
มันไปคือเอาอีกแล้วแต่เขายังเพิ่นตีได้นะเชือกอันผูกว่าบ่ค่อยเหียดด้วย
ฮีดรถดิ
เหียดไปดิดด้วย
ฮีดรถลิด
จะนั่งห้องแม่แล้ว
เฮ้ยแน่โตกับบ่พังแน่ประยักตะกี้นะ
เนาะ เอาพังมากเพื่อนเพิ่นนี่
ฮะแห่งสีมาเฮือนเนาะ
มีมีแต่นั่นเนาะเนาะมีแต่อยากมากเฮือนเนาะเออ
ลองเบิ่งบ่ไปคือไอ้บอกนั่นไปกันตอนเว้นทำไหนก็มา
ลูกก็ชื่อยังนะ
หึ
ลูกก็ชื่อ
โน่
โน่
โน่แม่นไอ้โน่
แล้วน้องสาเป็นอะไรน้องสาสองลูกเป็นอะไร
โอ้เดี๋ยวชอนนะจะแบบบิน
บ่ได้เจ้าเห็นนะแล้วเป็นอะไร
จะบิดได้นั่นได้จะชอน
บ่แล้วว่าสมมุติให้เบิ่งซื่อ
อืม
แล้วแล้วเป็นจั่งใดก็เออ
ก็ชื่อว่าเนาะ
ถ้าเป็นจุจอง
เฮ็ดแบบใดแหละเป็น
อ่าเราเป็นอะไรเราเป็น
มือได้สิแหละเนาะ
อ่า
อ
จึงจะสั่น
อ่าสั่นมือสั่นเป็นอาการเป็นโรคประสาทไปหาหมอ
า
หมอก็แต่งยาให้กินคำว่ายืนก็ยืนเลยอะนะ
อืม
คำว่านั่งเลยก็นั่งเลยอะนะเบิดมือเลยจนดึงลง
อืม
อยากเข้าอยากน้ำก็บ่จัก
ไม่ได้ป่าวะใช่
บ่ได้ปากบ่ได้ตีงมาไปเห็นเข็มรถปากบาทหนึง
โดย
ไม่ได้นะ
เฮาย่านเราอะ
โอ้
เล่นออกเต็มห้องเล่นออกเต็มห้องนั่นจับไว้บาทนี้
โอ้ เออ
จับไว้ชักยาจังเช้าว่ะเข้าใจอยู่ยำเว้านะบัดนี้เราปิ้นก้นมาเด้อ
ในดองแน่นะในดองผู้นี้ในดองกัน
ฮะ ดอง อืมมือมืออื่นปลดนี่สิไปดินอยู่วะ
ไปดิน
สิไปดินใช้อะนะ
โอ้ย
ไปดินให้เจ้าเนี่ย
ก็บอกเพิ่นแหละว่าไปเล่นเรือน
คอยบอกอยู่คำสิไปใช้ก็ให้บอกนะจ๊บเจือแม่นะ
อืม
บอกอยู่ไปดินก็ได้ลงขอตารางให้อยู่บอก
เอ้าก็ไป
ไปลินกอนเดอร์ไปใช้เอาไปลินเฮือนไอซิดกอนเดอร์กับว่าชิเลยว่า
อืม ไปเล่นเรือนอ้ายสิทธิ์ก็บอกเพิ่น
อ่า อ่าไปลินน้ำไอ้กึมกอนเดอร์กับบอกเลย
เขาจะไปดินเพื่อนแบบนี้
ทางไหนบ่า
นาบอกมีมีหมวงใหญ่สำนีสำนีชีมาหามาเมื่อกินเมียง
เฮง เออ ไปกะตัวไปจึ้งอยู่หน้าบ่มีใครหรอบอกให้น้ำตัวไปสแลบหันสแลบนี่ไปไหนเลยเนาะ
อาไปไหนเลยเพิ่นก็หาบ่เห็นแล้วอะ
นี่ไปรับดีเยอะ
โอ้ยไผสิไปหาตามเนาะบัดนี้เนาะเพิ่นบ่เล่นนำเดะซะ
ไม่ป่านะ
มื้อนี้คอยไปซื้อรถถีบให้น้องคนหนึ่งเรายังอยู่ผู้เดียวบ่มีฮอดพ่อฮอดแม่
นะ
เราเป็นเอดส์อีกถ้าบ่นำพอพ่อแม่เราเป็นเอดส์ตายปะแต่น้อย
เด็กน้อยๆหนึ่งเนาะ
อายุสิบปีนึง
พ่อหน้าตายนะ
ตายเบิด
พ่อแม่แหล้ว
นอนอยู่ผู้เดียวไปหารับจ้างตัดอ้อยบ่มีเงินบ่มีคำไปตัดอ้อยเอา ไปโรงเรียนกับหมู่บ่ปากน้ำเป็นพญาติเอดส์หมู่คู่กับรังเกียจเงินข่อยกับบ่มีข่อยได้ชื่อข่อยอีตนข่อยก็ซื้อรถถีบไปให้ ผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่
เฮียไม่ได้คำว่าพอฮะนะ
บ่ผากมาข่อยซื้อรถถีบไปให้
ไม่ได้คำว่าพอฮะนะ
ข่อยเอาเงินให้เพิ่นแสนหนึ่ง
เมื่อกี้นะ ชื่อเต็มมันได้เห็นบ่
อืม พังข่อยสิเว้านี่
ฟังก่อนฟังอ้ายสิทธิ์เว้าก่อน
เอาให้บ่มีฮอดแม่ เฮือนนี่บ่ได้มีเลยผ่าไปนี่นะผ่าไปเหี้ยผ่ากระแตะลุลุโป่งโป่งยิงเป้งนะผมกับพื้นเดียวมีชอบเงินชื่อผมไปให้อยู่นี่อีตนเชื่อกับบ่ได้มีเนาะตุ
นี่ค่ะ
อืมบ่ได้มีนะ
บ่ได้มีบ่มีผ่าเลยนี่แล้วสิเปิดคลิปให้เบิ่งทำบ่เชื่อ
อืม
อืมเบิ่งอยู่
อ่าเฮือนกับเซกลัวนักกลัวเจ้าอีก
น่ากลัวน่ากลัว อันนี้ยังว่าฝาไหม้เนาะ
อยู่กับพ่อเฒ่ากับพ่อเฒ่าก็อายุ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบ ชองบ่
เจ็ดสิบสอง
ตื่นเช้ามากับไปรับจ้างตัดอ้อย
ไปรับจ้างตัดอ้อย ยังติกแหล้ว
ยังอยู่ผู้เดียว
เอออยู่ผู้เดียวอีก
น้ำใดไปชี้กับเบนที่มีผูกไปอาบน้ำ ห่วยคือบ้านเฮาข้าวตะกี้ผูก
แม่นแล้ว
ไปหา
เด็กน้อยผู้เดียวมึงเนี้ยังทุกข์แล้วเขานะ
ยังยังตักน้ำแบบคือน้ำสางใต้บ้านเราอยู่เนาะ
น้ำก็ไม่ได้กินแบบนี้เลยน้องเต้าเอ้ยกินน้ำสร้าง
อา
ไปตักกินน้ำสร้างผู้เดียวเล็กน้อยๆนึง
นี่แหละเขาหาเรื่องมาเป็นดีแล้วที่เราเป็นตุ่มเด้
อ้าว
ตุ่มตุ่มตุ่มนี่เช่าแล้ววันนี้นะ
อ่า อันนี้ว่าวสุพังเด้อว่าวสุพังไอ้ว่าวสุพังว่า คนที่ทุกข์ยากกว่าเฮาน่ะยังมี
มีหลายเนาะ
มีหลายท่านก็ตั้งใจ ตั้งใจกินหืดกินยาปัวเฮาเศร้าเลยกะเฮาอยากไปใส่ก็ได้ เจ้าอยากไปลิ้นกับมุ้ยไผว่า แม่ก็บ่ให้คันเจ้าเศร้าแล้วคันเจ้าอยากไปลิ้นนะเจ้าอยากไปไกลก็ได้ ไปฮอดไทยผู้ไปอยู่ไทยผู้
อา
เลยไปเอาบ้าน
ไปหาเงินหาคำอยู่ไทยผู้
ไปหาเงินอยู่ไทยพู้นสบาย
บัดนี้มีโอกาสได้ไปอยู่นำแม่จีน่าเลยจักเดือนหนึ่งเด้ออย่างมาบัดนี้
โดย
เดือนหนึ่งหรือว่าสามเดือนจนบ่เห็นในแข้งจนบ่มีในแข้งคนจังมาน่ะ
ได้บ่ยัง
น้องสาวบ่
แม่น
เพิ่นไปหาหยัง
หาบ้าน
หวานเห็นยังอะนะ
ต้มกิน
ต้มกิน
เป็นจะเป็นหยังโรคข่าวบ่
โอ้ เราเป็น เออ เรากิน
เป็นหมอได้นี่นะเป็นหมอเบิ่งได้มือได้นี่นะ
เออ
ข่อยกระทำข่อยยันมาแล้วเจ็บท้องเจ็บหยังเพราะที่ได้หายามาให้กิน
เป็น แม่
เออข่อยบ่จักเด้อถ้าว่าอย่างกี้นี่ข่อยบ่ฮู้นำข่อยบ่จัก
เออบ่จักเออ เออ
เออหัวนี่อย่างนี้
ว่าบ่
แฉฮีดเด้เนาะ
บ่เวลาเราเว้านี่หาเรื่องไปเว้าทางใหม่บ่ได้เออปั๊บโลด
อ่า เวลาเรื่องเพิ่นสิบ่แพ้นี่เพิ่นเบี้ยนเบิด
แม่น ปั๊บ
เห็นบ่กระปอมเคยเห็นบ่กระปอม
เคยเห็น
โอ้มันเห็น
เออ
พอเป็นสีแล้ว
เออมันเบี้ยนเลือดนี่มันเบี้ยนไว้คือหยังนี่
เออ อุ๊ย
เออ มันเบี้ยนแวบแวบเลือดอืม ไปอยู่นำแม่จีน่าไปเฮียนเสริมสวยมลาผู้
เดี๋ยวช่วยแล้วก็เอาปุ่มนี้ไปพ่อ
เออไปรถ
มีแผนที่คือพระเจ้า
เนาะตัวเด่นเนาะ
แม่นโดย
ไปเที่ยวธาตุที่
ไปพู้นนี่ได้ไปเที่ยว ได้เฮ็ด
ไปไหว้ธาตุ
เฮ็ดงานก็ได้เงินอีก ได้อยู่นำเพิ่นอีกเนาะ
เออ อืมเราพาไปหันไปนี่
อืมได้ไปรักษาอีก
เขาน้ำเขาไปเสียเขาน้ำเขาไปเสียมี
หาน้ำ
ข้าวน้ำก็
อ่า
เงินเพิ่นเบิด
บ่ได้เสียอีกเนาะ
มีเงินเพิ่นเบิด
เพิ่นก็เฮ็ดเอาบุญเพิ่นแพงเจ้า
แม่น
เพิ่นแพงเจ้าคือลูกเพิ่นนะข่อยก็ไปหาเพิ่นเมื่อวานนี่ข่อยพาน้องสาไปนะเพิ่นเบิ่งคลิป
ม่วนว่าบ่ได้เว้านะ
เราเบิ่งคลิปเจ้าเราเป็นห่วงเจ้า
แล้วก็มาเทือนอยู่มื้อน่ะ
มากับ มาก็เป็นคือเก่าแล้วเราก็เป็นห่วง เป็นไปได้ก็อยากให้ไปอยู่พุ่นเราอ่ะก่อนมาถามมื้อนั้นเพิ่นบ่อยากอยู่
เจ้าเที่ยวไปจอบเลยจ้ะ
เออ รถข่อยจะได้หนังสือจะน้อยนี่แน่แม่เจ้าอยากไปข่อยก็พาไปบ่แม่นว่าสิไปคู่มือได้แหละ เงินมาใช้ใส่น้ำมันรถ
ใช่ใครที่
จะ โยกใกล้ของใครสองสองสองทิศเท่านึงบอกหรือว่าเดือนหนึงเท่านึงไปสิหรือว่าคันผู้ใหญ่ส่งเงินให้เออให้พาไปอืมทิศหนึงเท่านึงเขาก็ไปจังสินอกจากว่าเงินเขาเองจะ
ขายข้าวหกสีจังวะ
ขายเข้าก็เข้ากันไม่เข้าคงไม่เท่าซอนเจ้าแล้วเสียให้บ่เนาะ
บ่แม่นของบ่แม่น
ขอที่จะไปดูกะ
โอ้เราก็ค้าขายของเรา
เออ อา
ข่อยก็หาของข่อยได้อันนี้นะ
อืม
ข่อยก็ได้แต่เงินน้ำนี่ยอดวิวนี่น้ำ YouTube นี่
ได้หลายวันของเขานะ
บ่ได้ใช่เจ้าน่ะบ่ได้หักมาชื่อเป็นห่วง
อย่าบอกตัวนะ
บ่ได้
เอ้าก็เป็นห่วงเนาะ
บ่ได้ข่อยนี่บ่ได้ถามโลดนี่ไอเดนเจ้านี่ข่อยบ่ได้ได้วิวยอดดอกยอดวิวนะข่อยมาทายข่อยอยู่มาถามมาให้กำลังใจมาล่มมาลิ่นนี่แล้ว
เออ บ่ได้
ดึงสติเฮานี่แหละครับมานี่ สติมาปัญญาเกิดเห็นบ่พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้า
เอ้าคือดึกอันนี้อันนี้ฟังคักคือใช่
อ่าคำสอนเพิ่นเว้านะบ่มีสติแล้วก็ปัญญาก็บ่เกิดแล้วก็ไปเตลิดเปิดเปิ้งเพิ่นว่า
เออ
อยากละบ่
จักเดียว
คำผู้เฒ่าข้าข้าตะกี้นะไปแสวายเขาฮีเพิ่นฮีอ่าแต่กูมือนี่สิตีกับบ่ได้ผิดกฎหมาย ตีหุ่นแห้งก็บ่ได้ผิดกฎหมาย
ขังกันพิษพิษเราขังกันเนาะ
ผิดเรื่องผิดนั่นแต่ว่า ตัวอันต้องสอนตัวน้ำบ่แม่นว่าสิปล่อยมันนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆอ่าวันที่เก้าอ้ายสิพาไป
นางเจือแน่นาง นี่ลมล่ะ
เตรียมรถเครื่องสิบอกสักกึมอีกบอกนะไพ่เจ้าอีกว่าเจ้าจะไป
อยู่ไปเนี่ย
อ่า
อ่านนะฮะนี่
รับเดือนเด้อบัดนี้เด้อ
อ่านนะฮะ
เนาะ
เห็นบ่เว้าว่าเรื่องเราไปนี่ หาเรื่องเปลี่ยนเท่าใดเออ
อ่าเอาปึ้มเอาอย่างไรเนาะเออ
แม่นหาปึ้มเอาหยังมาให้โลด
เออวันอาทิตย์เบิ่งวันอาทิตย์มันถึงมือวันที่เท่าไหร่วะ
อาทิตย์ไปโบสถ์
มื้อนี้วันไหนตุ
มื้อนี้วันศุกร์
มันชุกร์
ศุกร์
เสาร์อาทิตย์
ศุกร์วันศุกร์วันที่สองหก
มันจันทร์ว่าไปนะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์สองหกเจ็ดสองแปดอ๋อทันอยู่
28
วันที่แปดแล้วค่อยอ่านผู้ได้เงินน้ำผู้ใหญ่แหละจะซื้อดินบล็อกมาให้ถ้ามันงบหลายก็เทั้งดินบล็อกเลยก็ไม่บ่ตุ
ไม่ไม่48
ไม่มันกับปลาที่เจ้าอยากอะแหละเพราะว่าเงินข่อยมันเบิดข่อยไปซื้อรถถีบให้อันน้องที่เป็นเอกข่อยว่านะซื้อทั้งรถถีบแล้วก็เอาเงินให้เพิ่นเด้อจื้อเอาไอ้ายว่าคนทุกข์กว่าเฮาก็ยังมี
สัง
เป็นมันก็สิเศร้าอยู่ว่าเนาะเป็นแต่น้อยได้
หลาย บ่เศร้าเด้โรคเป็นเอดส์นะบ่
จักคนบ้านนั่นเนี่ยบ้านนี้บ้านนี้พ่อ
อันบ่เศร้าแต่ว่ามันสิมียาแบบว่าเฮ็ดให้
พ่อ
ร่างกายเฮาแข็งแรงอยู่ได้ดน
แม่น หนึ่งมาก็เขาอายุยังน้อย
อยู่ได้เหิง แม่น
ภูมิต้านทานเรามันยัง
ภูมิต้านทานยังยังดี
อืมมันมัน ยังดี
สุขภาพ
มันบ่คือเราผู้ผู้เฒ่าเดะ
จักบ้านไหน
แต่ว่าในเลือด
บ่ตู้ชิ
แต่ว่าในเลือดนะมีเชื้อเอดส์
ตู้ชิบ้านไหน
บ้านอ่าบักตะกบ
บ้านไหนตะกบ
ทางผู้
มันเจ็บไม่ปวดก็เมื่อยเนาะกินเลือด
ทางบ้านอันนั้นพูนทางบ้านหนองบางแงว
นี่เราน่ะเป็นไงนะ
ทางบ้านหนองบางแงว
อยู่ไปใกล้เราได้
ทางบ้านหนองบางแงว
ยังไอใช่
เป็นแต่น้อย เป็นแต่เกิดเลยแหละพ่อแม่ตายปะไปแล้ว
อืมเป็นได้เกิด
แต่ว่ามันบ่เศร้าลูกแบบนี้นะแต่มัน
มีแต่กินยาเนาะ
มีแต่กินยาให้
กินยาไปอืม
ร่างกายเขาแข็งแรงแหละแต่มันสิเมื่อยบัดคำว่าเขาขาดยาเนาะ
แม่น
เอาข่อยเมื่อก็เด้อบัดนี้เด้อ
อืมโดย
เออเจอกันตั้งใจตั้งใจ
วันที่ วันที่หยังเขาจะว่า29บ่
สเก้า
29แต่งตัวงามข้ามไปไทยอีกบ่ ไปอยู่จักเดือนหนึ่งนี่ แล้วก็อยู่ฮอดเดือนหนึ่งยัง คันยังบ่คิดฮอดบ้าน อยู่ฮอด
โอเคนะ
อา
บ่บ่บ่ข่อยสิเมื่อป้าแหว่าไอ้ที่
สองเดือนสามเดือนอยู่ไปเรื่อยๆ
ปีหนึ่งเลยเห็นเวียกเห็นงานทำงานอยู่พุ่นฝากเงินไม่เทือนบาทนี่หักบันหยังเอา
ปีหนึ่ง กลับมาบัดนี้เปิดร้านเลย
เป็นเพื่อว่าวันนี้เพิ่นตายยังเนาะเป็นเอก
ช่างว่าวแท้อันนี้เว้ย
ดี
เมื่อก่อนนี่ไปปะก่อนว่าอยู่ที่ทะเลเลยตักในเมื่อเอามานี่ข่อยนี่
โอ้ยเออ กลับป้ากันเด้อกลับกันเด้อเออโอ้ย
ไปจับข่อยเมื่อ ว่าไปที่ทะเลก่อนจะเมื่อปะก่อนนี่
สาตาเรียกเนาะ
เอาสบายดีป่ะนี่
อ่าสบายดีสบายดี
เออตั้งใจเด้อ
สบายดี